ยังหน่อยก็ได้โฟมแล้ววะ
เดี๋ยวโฟมบุรกร
โอ้คือเงียบว่ะ เฟมออกหมดแล้วนี่
ปลามันก็ดีดีแล้ว
เฮ้ย
อ้าว
เอ้าปลานิลครับ
อ้าว
ปลานิลหนึ่งตัวครับพี่น้อง
อ้าว
สวัสดีครับพี่น้องพบกับผมทัดอิหลีอิล๋อครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ก็จะพามา หาปลากินแรงนะครับผม เดี๋ยวจะเอาปลาไปใส่กินแรงนะครับผมมื้อนี้ มาเบิ่งว่าจะเฮ็ดเมนูอิหยังก็เดี๋ยวว่าเบิ่งว่าจะได้บ่ได้นะครับเดี๋ยวสานี่ก็หว่านมาหลายเทื่อแล้วนะครับ ไม้นี่ก็เป็นไม้ธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งไม้กัน นี่ครับ <laughs> ไม้ธรรมชาตินะครับ มาครับพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นมาชมน้ำกันนะครับ
ไม้ธรรมชาติครับ เก่งเงี้ยซุมือ ธรรมชาติสุดๆเลยไม้นี่
มามาลุ้นมาชมกันครับ
ครับผมรอบแรก เบิ่งโคมหมานครับ สีได้ปลาสีได้เฮะ ลุ้นกันครับ อื้อหือ สามเหลี่ยม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอลุ้นเราชมกันพี่น้อง บาทแรกครับที่ได้ปลากินแรงเมื่อมื้อนี้ อ่ะมาลุ้นใกล้ๆครับ เดี๋ยวเอาไปโดนเดี๋ยวอย่ามันออกครับแฮบอาจจะมีปองขาดแน่จังหน่อย ก็ต่ำ มันเงียบเถอะวะ มีบ่เนาะ เฮ้ยยังวะ โอ้โหมามา เฮ้ยมีตัวมีตัว นี่
มาแล้วครับมาแล้ว อืมตัวใหญ่ซะด้วย
เฮ้ย เอ้ยมีตัวครับ
อ้าว มาแล้วครับมาแล้วครับไปยังไม่รู้
โอ้ เฮ้ย
โอ้สุดยอดเลย
ปลาเข็งโอ่งไงอะ พี่น้องครับมาเบิ้ง เดี๋ยวเบิ้งผลงาน
โอ้ทีเด็ดทีเด็ด
เดี๋ยวผลงาน
ทีเด็ดครับทีเด็ด
ผลงาน
พอมีตัวอยู่ครับ
นี
น่ี่
โอ้ปลาเข็งไหม
ปลาเข็งปลาเข็งไงครับ
อืม โอ้โตไงพี่น้องเดี๋ยวหาคู่หายังมาใส่ก่อนนะครับพี่น้อง บาทแรกครับเดี๋ยวรอรุ่นบาทต่อไปพี่น้องเดี๋ยวถ้ารอรุ่นรอชมบาทต่อไป มาครับพี่น้อง วันนี้ พานเฟรมว่าจะขอประชันนะครับหลังจากที่ผมว่านไปรอบแรกนะครับ พานเฟรมว่าบาทที่สองขอว่านซะว่าสั่น
ลองเบิ่งครับ
เดี๋ยวบาทสองก็จะให้พานเฟรม จัดการนะครับผมเดี๋ยวถ้ารอรุ่นว่าพานเฟรมก็ จะหมานมาครับเมื่อกี้ผมได้ไปสามแต้มนะครับ เดี๋ยวมารุ่นถ้ารอรุ่นพานเฟรมกัน อ่ะพร้อมไหมครับพานเฟรม
โอเคครับพร้อมครับ
อ่ะมาลุ้นกันครับ
เห็นบ่ล่ะ
โอ้
ป้องกันอยู่ครับเดี๋ยวเด้อ
โอ้บรรยากาศเนี่ยมื้อแลงครับพี่น้อง มาจะเบิ่งพานเฟรมบ้านบาทสองขี่ได้ปลากินแรงบ่นะครับ
เปียกบ่เนาะบัดนี้
อ่ะ เตรียมตัว
นี่ครับมาลุ้นกันเลยครับ
พร้อมไปครับมันเฟรมก็จะเอาหมองใดมัน
ครับ
จะว่าตรงนี้หรือว่าจะว่านไปข้างหน้าไปเดี๋ยวเด้อ
กลางๆเลยเด้อ
เดี๋ยว มาลุ้นกัน อู้นะบอลใส่แล้วครับ
โอ้แตกว่ะโอ้
สายสั่นนะ
โอ้โหดึงกัน สายสั่น
อ่ะ
รอลุ้นครับรอลุ้น เอาเลยครับ
เอาให้เวลากินอีกสิบนาที
อันนี้พานจอยกำลังเจียวงัวเขาขอครับพี่น้อง
รอลุ้นครับปลานี่เป็นปลาหยัง นักล่าปลาดุกอุย
ปล่อยให้กินนะ
ก้อยปลาปะ
อืม
เดี๋ยวเนี่ยมันขั้นได้ เบิ่ง
ไอ้ตังมาใส่
ไอ้ตังบ่เห็น
ฮะ
ไอ้ตังบ่เห็น
เอาสู้ไปตับกันเลยสัน
เราขึ้นมาออยทางเทิงเพีย
อยู่ตั้งแต่ว่ามีเตะ
บ่ข้างนี้อ้อยไว้บ่กี่กองดอก มามาลุ้นกันครับพี่น้อง เป็นไงครับ
อยู่ในเหยาะหมด
มีอาการบ่
เงียบนะครับยังเงียบอยู่
มีไม่มีครับ เฮ้ย
โอ้ไปแล้วไปแล้ว
ออกไปแล้วครับ สงสัยออกป้องที่เขาจูดไฟครับ
<laughs> มันติดหินขังๆมันเนี่ย
หนึ่งมา
โอ้มีโฟมครับ โอ้
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปยังน่ะปลาเข็งไง
ปลาเข็ง
โอ้เอาขึ้นมาก่อนเว้ม
โอ้เดี๋ยวปลาเข็งตัวเดียว
โอ้
บ่สูงมากนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยอกยอกมันหลุดก่อน
โอ้ย
โอ้ปลาเข็ง
ปลาเข็งตัวเดียวครับรอบนี้ บ่หมานมาไหน
<laughs> อ่ะ <laughs>
หมดตื่น
มาเบิ่งกันครับ
โอ
แต้ม้
ย
โอ้ปลาเค็งแม่บักใหญ่ครับพี่น้อง
บ่สู่พานทัดเลยครับ
เอ อ
ถือปลาเข็งขอหลอดตัวเดียว มันมันบ่มีป่าวะสาเนี่ย ปลาที่ตะกินเฮ้ย
ถึงว่ามีปลาถึงจังได อืม ปลาเข็งแต้มที่สองครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับพี่น้องเดี๋ยวให้ได้ปลากินแรงกันมื้อนี้
ทางเดียวเลยแหละครับ
<laughs> มาครับพี่น้อง
พญานาค
มาลุ้นรอบที่สามกันมาจอยว่า เป็นจังไดคือบ่พากันตึกบ่ได้ครับมาเจ้าของสาเจ้าของบ่อนะครับขอว่านเองกันครับกับพันจอย มาลุ้นกัน บอกว่า
เปรี้ยวมันมึงใส่วะ
ปลาลงหลายอยู่แต่เป็นหยังคือบ่ได้ครับอาจจะเป็นน้ำบ่แม่นเจ้าของสระนะครับ
มันของมึงไปปนไหนเนี่ย ไอ้บลงนี่
พอดีเลย
เจ็ดน้ำมัวมันแล้วอยู่
วันนี้ รอบที่สามกลายเป็นพานจอยนะครับผมขอจัดแจงเองขอจัดการเอง พานเป้ม
เราลุ้น ผู้ใดแต้มหลายกัน
ไปแล้วครับ พานเป้ม
มาหาได้ตัว
ข่อยได้สามตัว อัตเพียนสอง
พานทัดสามแต้มเอาเราลุ้นพันใจ
พานจอยมาเบิ่งกับ เจ้าของสานะครับ มา หาทำเลดีๆก่อนมาสั้น อ่ะยางอ้อมบ่อแล้วพี่น้อง <laughs> เอาพร้อมไปครับ ไป
เงาๆเด้อ เงาๆไปพี่
โอ้อันนี้เจ้าของสารู้ว่าปลาควรจะอยู่หม่องใดนะครับน่าจะอยู่หม่องใด
แม่นพูดแล้วแม่ จะพากู
มันนั่นขึ้น ข้างล่างสามเสมอกันไหมจอย
เสมออยู่
โอ้เสมอกันเหมือนเล่นบ่
เจ้าปานที่อยู่น้ำเนาะ
แม่นผมคิดว่าอยู่ดีๆข้างล่าง
เนื้องานบักเติ้ลนี่ละ ที่เอาขึ้นมัด
งานผู้ใดก็
งานบักเติ้ล
งานหยังจอย
งานแต่ง
เอาปลาขึ้นมาดิ
แม่น
มันนี่
มามาลุ้นกันครับพี่น้อง
พ่องานบ่
ฮะ
มันนี่แล้วงานบ่ล่ะหรือว่าเอาขึ้นแกมมาเถอะ
ขึ้นแก้มสิ
โอ้
ไอ้ที่ปล่อยปลาดุกว่ะพี่นะ
โอ้ยปลาดุกถนัดกินหมดแล้ว
มาครับพี่น้องมาลุ้นกัน
ไม่เป็นไรเลย
เอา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 
โอ้ย
ของสาจะมีตัวมีแต้มมาครับ
เนาะ บ่ถือไอ้เขาดิ
จะ
ลุ้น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 
แต่แล้วแรงมาเนาะพันจอยนี่
ยังหน่อยก็ได้โฟมแล้ววะ
เดี๋ยวผมบุรก่อน
โอ้คือเงียบว่ะ เฟมออกหมดแล้วนี่
ปลามันก็ดีดีแล้ว
เฮ้ย
อ้าว
เอ้าปลานิลครับ
อ้าว
ปลานิลหนึ่งตัวครับพี่น้อง
อ้าว
เฮ้ย
โอ้ยปลานิ่นมา โอ้
อ้าว
อ้าว
โอ้
สาม
สามครับปลาตะเพียนสองครับพี่น้องโอ้ห้าจอยไหนมาสามแต้ม
เอาพวกเรา
อ่ะไปถือไปหาทางพานเฟรม
โอ้ได้ก้อยแท้